หน่วยพ่อจ๋าเรื่องการปฏิบัติตนที่ดีต่อพ่อแม่ สวัสดีเด็กๆ และก็ผู้ปกครองนะคะ วันนี้เด็กๆ ก็มาเจอกับคุณครูบุญเรืองไหมทองหรือว่าคุณครูแจ้วนะคะ ในหน่วยนี้เรายังเรียนกันในหน่วยของพ่อจ๋านะคะ เราเรียนกันไปแล้วทั้งหมด4เรื่อง เดี๋ยวคุณครูทบทวนให้ก่อนนะคะ เรื่องที่1นั่นก็คือความสำคัญของวันพ่อ ซึ่งตรงกับวันที่5ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่9นะคะ หรือวันคล้ายวันเกิดของท่านนั่นเอง วันที่2ที่เราเรียนไปแล้วนั่นก็คือพระราชกรณียกิจนะคะ ที่พระองค์ท่านนั้นทำเพื่อประชาชนชาวไทยนะคะ เรื่องที่3นั่นก็คือสัญลักษณ์ของวันพ่อนั่นก็คือดอกพุทธรักษาสีเหลืองนั่นเองนะคะ ที่เขาใช้สีเหลืองเนื่องจากว่าวันคล้ายวันเกิดของท่าน หรือวันคล้ายวันพระราชสมภพของท่านนั้นท่านเกิดในวันจันทร์นะคะ ก็เลยใช้ดอกพุทธรักษาสีเหลืองนะคะ เป็นสัญลักษณ์แล้วก็เมื่อวานที่เราเพิ่งเรียนไปนั่นก็คือบทบาทและหน้าที่ของพ่อนะลูกนะ ก็คือพ่อเป็นคนที่ทำงานส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัวนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติตนนะคะ ที่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่นั่นก็คือ หน้าที่ของเด็กๆนั่นเองนะคะ เด็กๆนั้นอยู่ที่บ้าน เด็กๆก็สามารถช่วยเหลืองานบ้านได้อย่างเช่นนะคะ เวลาเราใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้ว เราก็สามารถเก็บลงในตะกร้าได้นะลูกนะ เราก็อย่าทิ้งเพ่นพ่าน ถ้าเราทิ้งเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็เหนื่อยต้องมาตามเก็บให้เรา เล่นของเล่นก็เหมือนกัน เล่นเสร็จแล้วเก็บเข้าที่เดิมนะคะ เวลาคุณพ่อคุณแม่กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆ เด็กๆก็สามารถเอาน้ำให้ท่านดื่มได้ กินข้าวเสร็จแล้วช่วยท่านยกถ้วยยกจานกลับไปไว้ในครัวได้เหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดบ้านใครที่อยู่กันหลายๆคนมีพี่มีน้องหลายคนนะคะ ก็คือไม่ทะเลาะกันนะลูกนะ รักแล้วก็สามัคคีกัน คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ดีใจด้วยนะลูกนะ แล้วก็คุณครูก็ใกล้จะถึงวันพ่อแล้วนะคะ คุณครูก็ อยากจะให้เด็กๆทุกคนนะคะ แสดงความรักกับคุณพ่อคุณแม่นั่นก็คือไปกราบที่ตักของท่าน แล้วก็หอมแก้มท่านสักหนึ่งครั้งนะคะ แค่นี้คุณพ่อคุณแม่ก็ชื่นใจแล้วนะคะ ที่เห็นเด็กๆนั้นคอยดูแลท่านค่ะ เสริมทักษะนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประด้วยนะลูกนะ วันนี้ที่คุณครูจะให้เด็กๆทำนั่นก็คือคอคนนะคะเอาเด็กว่าตามคุณครูค่ะ คอคนค่ะ คอคนค่ะ วิธีการเขียนคอคงนะคะ ให้เราม้วนหัวนะลูกนะ ลากลงมาแล้วก็ทำหยักหยักแล้วก็ลากลงมาแบบนี้นะคะ ด้านล่างนี้คุณครูก็จะมีให้เด็กได้เขียนการสองบรรทัดนะคะ ก็ให้เด็กเขียนจากแถวหน้าไปหลังนะคะ ด้านหน้าสุดไปข้างหลังพอเสร็จแล้วเด็กๆก็เริ่มมาเขียนแถวใหม่ จากนั้นก็ให้เด็กระบายสีนะคะ ให้สวยงามเลยตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของวันนี้นะคะ นั่นก็คือการระบายสีภาพพ่อ เห็นไหมคะคุณพ่อ พาหนูน้อยคนนี้ หนูน้อยคนนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ผู้หญิงนะคะ ส่วนคุณพ่อเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ผู้ชายค่ะนะคะ คุณพ่อก็พาเด็กคนนี้นะคะ ออกไปเดินเที่ยวนะคะ ตามสถานที่ต่างๆ เห็นไหมคะ คุณพ่อก็รักเด็กคนนี้มากเลย แล้วเวลาเด็กไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่เด็กๆก็ต้องจับอะไรคะ จับมือคุณพ่อคุณแม่ไว้ตลอดนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะลูกนะ จะมีคนอยู่เยอะและก็อาจจะมีโจรผู้ร้ายหรือสิ่งอันตรายต่างๆได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องอยู่ใกล้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้เด็กเลือกสีในการระบายสีคุณพ่อกับระบายสีลูก เด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลย ระบายเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะลูกนะ เก่งจังเลยทุกคน